มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีเมษ ไพ่ใบแรกที่จับได้ศาลไม้ ใบที่สองพญานาค ใบที่สามบ้านเรือนไทย ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับถึงผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมนะฮะไม่ว่าจะเป็นอยุธยาอ่างทองนะฮะแล้วก็หาดใหญ่ภาคใต้ของของเราเนี่ยนะครับทางช่องไพ่รัตนะนะครับได้ร่วมนะฮะคุณผู้ชมบริจาคนะครับช่วยเหลือพี่น้องนะฮะ ผู้ประสบภัยแล้วก็ขออวยพรนะครับอำนวยพรนะฮะให้ทุกท่านผ่านพ้นคืนวันอันเลวร้ายนะครับแล้วก็ขอให้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติให้น้ำลดเร็วๆเลยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยบอกไป สองสาม ราศีแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องโอนตังมาให้ผมนะครับผมบอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมทำทำกันเองนะครับตรงนี้ ตอนนี้เขามีมูลนิธินั้นมูลนิธินี้ขึ้นมามากมายเลยแต่สำหรับที่ผมทำเนี่ยบางคนนะฮะที่ฟังไพ่รัตนะไม่ได้ทำบุญเลยครั้งนี้คุณผู้ชมโมทนาสาธุสักนิดหนึ่งนะครับโมทนาสาธุสักนิดหนึ่งได้ผลบุญเช่นเดียวกันครับเหมือนองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าใครมาบอกบุญเราเนี่ยแล้วเราสาธุเนี่ยบุญตรงนั้นส่งผลทันทีครับไพ่ใบแรกศาลไม้คุณผู้ชมครับบ้านใครมีศาลพระภูมิศาลเพียงตาครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับให้เกิดความเป็นมงคลเกิดสิริมงคลดีๆนะครับขึ้นในบ้านในเรือนของคุณผู้ชมนะครับแล้วครั้งนี้ครับตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรต่างๆคุณผู้ชมล้างให้สะอาดเลยนะคุณผู้ชมอย่าไปนี่นะนึกออกไหมอย่าเอาน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับใช้ยาสระผมหรือน้ำยาล้างจานล้างนะเพราะอะไรไหมคุณผู้ชมตอนเด็กๆนะผมจะเล่าให้คุณผู้ชมโอ๊ยผมไม่แน่ใจว่าผมเล่าให้ราศีเมษฟังไปยัง พ่อผมเนี่ย แกก็ใช้ผมไปทำความสะอาดศาลศาลพระภูมิ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมเนี่ยก็ไปเอาน้ำยาเป็ดนะโอ้โหลาดเลยน้ำยาล้างห้องน้ำนะกัดโอ้โหแบบคราบตะไคร่คราบดำอะไร ออกหมดเลยนะพ่อผมก็เห็นว่าเราเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างเนี่ยนะพ่อบอกเฮ้ยเอ็งเอาน้ำยาล้างน้ำได้ยังไงเอ็งเอาแฟบเอายาสระผมน้ำยาล้างจานล้างสิ ไอ้ห่าไปทำแบบนี้เดี๋ยวท่านแสบหมด คุณผู้ชมเชื่อไหมพอตกตอนเย็นนะ ผมไม่ขี่จักรยานนะตอนเด็กๆโอ้โหรถล้มแหกทั้งแขนเลยนี่นะนะใครมาดูดวงที่บ้านนะเดี๋ยวผมเปิดแขนให้ดูเลยยังมีรอยแผลเป็นอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะนี่เรื่องจริงนะแต่ครั้งนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเอาแค่ทำความสะอาดเอาให้สะอาดที่สุดนะครับต้อนรับปีใหม่นะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สักนิดนึงบ้านใครไม่มีศาลคุณผู้ชมลองดูในหมู่บ้านคุณผู้ชมดิมีศาลหรือเปล่าครั้งนี้คุณผู้ชมไปปัดกวาดสักนิดนึงไปทำสักนิดนึงนะครับแล้วถ้าใครมีสตุ้งสตางค์นะฮะ เอาดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะฮะตุ๊กตุ่นตุ๊กตาช้างม้าต่างๆเอาไปถวายพระภูมินะฮะในหมู่บ้านจัดสรรของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้แกมาดูดวงกับผมแกบอกอาจารย์จะทำยังไงดีนะบ้านหนูจะโดนยึดแล้วเนี่ยหนูไม่ผ่อนแบงก์มาเนี่ย หกเจ็ด เดือนแล้วเนี่ยเขามีจดหมายมาเตือนแล้วพอไปเข้าโครงการอะไรของรัฐบาลก็ยังไม่มีเงินส่งอีก คุณผู้ชมเชื่อไหม เขาจับไพ่ได้อะความหวังของเขาคือการมาหาผมเนี่ยเพื่อต้องการที่จะจับไพ่พระแก้วไพ่พระพิฆเนศได้นู่นนี่นั่นไพ่ใหญ่ๆนะฮะจะได้ไปไหว้แล้วเขาก็คิดว่าเดี๋ยว ความสิริมงคลตรงนี้จะทำให้เขารอดพ้นจากปัญหาเนี่ยที่จะถูกแบงค์ยึดบ้านเนี่ยได้ เขาจับไพ่ศาลไม้ได้เขาบอกว่าที่บ้านเขาไม่มีศาลแต่ในหมู่บ้านเนี่ยเขามีศาลประจำบ้านเขาอยู่ประจำหมู่บ้านเขาอยู่ผมก็บอกแบบนี้เหมือนบอกคุณผู้ชมเนี่ย เขาก็ไปเปลี่ยน ช้างม้าเอาไปถวายแล้วก็ดอกไม้เงินดอกไม้ทอง แม่นะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าของผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยแกขายที่ได้แปลงหนึ่งได้เงินมาเยอะเลยไอ้บ้านนี้มันเป็นบ้านเฮาโฮมนะคุณผู้ชมหลังประมาณสองล้านกว่าบาทเกือบสามล้าน แกขายที่ได้แปลงหนึ่งแกก็รู้ว่าลูกเนี่ยด้วยความเป็นแม่นะแม่ก็รักลูก คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาเอาเงินเนี่ยมาให้ลูกเนี่ย ปิดบ้านหลังนี้ได้แล้วเขาบอกลูกเขาว่าตั้งใจทำงานแล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยที่ผ่อนกับธนาคารเนี่ยเอามาผ่อนแม่แทน คุณผู้ชมเชื่อไหมนี่นะครับคืออิทธิปาฏิหาริย์นี่คือฤทธิ์ต่างๆของเหล่าเทพเทวาแต่การทำแบบนี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆถ้าคุณผู้ชมไม่หมั่นทำบุญไม่หมั่นสวดมนต์ไม่หมั่นนั่งสมาธิ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับไพ่รัตนะก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณผู้ชมงมงายหรือมาดูดวงกับผมนู่นนี่นั่นผมไม่เคยเรียกร้องเลยแม้แต่กระทั่งบริจาคเมื่อกี้ยังบอกเลยคุณผู้ชมไปทำกันเองแต่ถ้าใครไม่ได้ทำก็โมทนาสาธุ ปัญหาทุกอย่างมันผ่านพ้นได้คุณผู้ชมต้องเพิ่มเสบียงบุญให้กับตัวเองสักนิดหนึ่ง และอุปสรรคตรงนี้จะผ่านได้ครับไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิหรือตี่จู้ที่อยู่บ้านคุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดหน่อยแล้วพอใกล้ๆชิวอี้ใกล้ๆตรุษจีนเนี่ยก็ทำอีกทีนึงทำไปเยอะๆเทพเทวาท่านชอบวันนี้ก่อนลงเสียงอ่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมยังทำความสะอาดรูปบรรพบุรุษเลยโกรธพ่อโกรธแม่ผมยังทำความสะอาดเลยวันนี้เนี่ยเนี่ยก่อนลงเสียงเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย และครั้งนี้ครับเมื่อไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมทำจงทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์จงทำด้วยความตั้งใจไพ่ใบที่สองพญานาค ครั้งนี้เข้าวัดหน่อยชาวราศีเมษไม่เคยเข้าวัดเลยจับมือคล้องแขนครับคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกๆไปทำบุญสักนิดหนึ่งทำสังฆทานก็ได้สังฆทานวนเนี่ยแหละไปหยอดตู้สักนิดนึงไปไหว้พระนะครับไปสวดมนต์ในพระอุโบสถใครมีอะไรก็นำไปถวายพระซะหน่อยไปหยอดตู้ซะหน่อยให้อาหารปลาสักนิดหนึ่งเสริมพลังบุญตรงนี้ส่งท้ายปีเก่าเหมือนที่บอกผมบอกอ่ะปีใหม่นี้จะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นพญานาคเนี่ย ไม่ว่าจะวัดวาอารามที่ไหนก็ต้องมีนาคคุณผู้ชมสังเกตไหมเวลาเราขึ้นพระอุโบสถนะตรงบันไดก็เป็นนาคขึ้นศาลาบันไดก็เป็นนาคฉะนั้นนาคเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณผู้ชมมากที่สุดเลยและเมื่อไพ่พญานาคเกิดขึ้นครับวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปทำบุญหน่อยอย่าไปคิดมากบางคนก็บอกแหมฉันเห็นพระฉันไม่อยากทำคุณผู้ชมนึกออกป่ะคุณแม่สบายทิพย์แกก็บอกผมแกอยู่ติดวัดเลยนะบ้านแกติดวัดเลยนะแกบอกแหมอาจารย์ฉันเห็นพระฉันไม่อยากทำเลยแกโทรมาคุยกับผมประจำผมก็บอกว่าคุณแม่สบายทิพย์คุณแม่ทำไปเถอะอย่าไปซีเรียสห้าบาทสิบบาทขนมต้มขนมตาลอะไรก็ใส่บาตรไปอย่าไปถือสาอย่าไปอะไรคิดว่าการทำบุญทำทานครั้งนี้มันส่งผล ไม่ต้องไปมองที่รูปบุคคลอย่างน้อยเราทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ความบริบูรณ์และความผาสุกมันจะได้บังเกิดขึ้นไพ่ใบสุดท้ายบ้านเรือนไทย คุณผู้ชมครับเมื่อไพ่บ้านเกิดขึ้นหลายคนรู้เลยว่าบางทีชาวราศีเมษไม่เคยทำความสะอาดบ้านเลยครั้งนี้ครับครบรอบหนึ่งปีแล้วแล้วไพ่บ้านเนี่ยไพ่ศาลเนี่ยเกิดเกือบทุกราศีคุณผู้ชมทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ฝ้าเพดานห้องพระกระจกบานเกล็ดมุ้งลวดต่างๆชวนกันมาทำเลยพี่น้อง ลูกเมียคุณผู้ชมนึกออกไหมช่วยกันมาทำชวนกันมาทำเฮ้ยครั้งนี้เรามาทำความสะอาดบ้านเราสักนิดหนึ่งเปิดฟังไพ่รัตนะก็ได้ครับคุณผู้ชมหรือเปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกในช่องของผมก็ได้ทำไปด้วยนะฮะฟังฟังไพ่รัตนะไปด้วยเปิดฟังเสียงอ่านในช่องของผมก็ได้ฟังไปด้วยเวลาเทพเทวาท่านมานะท่านเห็นมาแหมบ้านเรือนยายคนนี้นะแหมสวยเชียวมาฟังธรรมฟังเทศซะด้วยมาเดี๋ยวฉันจะให้พรปีหน้าจะได้ค้าขายร่ำรวยคุณผู้ชมทำไปนะครับตรงนี้สำคัญนะและเรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจเลยรองทงรองเท้าจัดให้เป็นระเบียบอะไรมันอยู่ในตู้นะฮะเสื้อผ้าเก่าๆ หกเจ็ด ปีแล้วไม่เคยใช้เลยเอาไปบริจาคเขาบ้างนึกออกไหมแม้ฉันว่าฉันจะสั่งไปงานเออจะใส่ไปงานนู้นงานนี้หน่อยนะ งานบุญงานบวชนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแหมไม่ได้ใส่สักทีพอมาถึงตอนนี้อ้วนขึ้นเสื้อมันเล็กลงหรือผ้ามันหดก็ไม่รู้นะใส่ไม่ได้ก็นำไปบริจาคสักนิดหนึ่งนะครับบางคนเขาด้อยโอกาสกว่าเราเนี่ยเยอะเพราะว่าอะไรปัจจุบันนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนึกออกไหมคุณผู้ชมอะไรเราช่วยได้เราช่วยครับอะไรเราบริจาคได้เราบริจาคนึกออกไหมฮะแต่อย่าทำให้เราเดือดร้อนทำเล็กๆน้อยๆแต่ขอให้ทำด้วยความตั้งใจขอให้ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยแหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะอำนานะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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  เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่สองอุปกรณ์ทำความสะอาดใบที่สามลอดโบสถ์โอ้โห แม่โว้ยชาวราศีเมษไพ่ใบแรกก็ทำความสะอาดซะแล้วเดือนนี้นะชาวราศีเมษแชร์ไปนะในกลุ่มนะเพื่อนนักเรียนประถมมัธยมนะคุณผู้ชมแชร์ไปเพื่อนที่ทำงานนะให้เขารู้ซะหน่อยว่าเฮ้ยปีใหม่แล้วชาวราศีเมษเสริมมงคลนะทำความสะอาดบ้านสักนิดนึงจะได้ไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์อะไรให้มันมากมายทำเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับไพ่ทำความสะอาดหิ้งพระหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยห้องพระเราไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลยวันนี้ทำให้สะอาดที่สุดพระประธานที่อยู่ในบ้านคุณผู้ชมฟังนะ พระประธานที่อยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระสอเส้นพระศกหรือว่าเส้นผมท่านนี่แหละครับคุณผู้ชมหาคัตเติ้ลบัตสะอาดสะอาดนะเช็ดให้หมดเลยฝุ่นเฟินโต๊ะเตอะรูปบรรพบุรุษคุณผู้ชมเอาให้สะอาดที่สุดให้ห้องพระของคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีฝุ่นเลย คุณผู้ชมนึกออกไหมบางคนก็บอกแหมชาวราศีเมษนะอาจารย์นะ อีชั้นเนี่ยนะพระเต็มบ้านเลยทำไม่ไหวเรียกลูกมาทำมาช่วยกันตอนเย็นก็ได้บ่ายอย่าไปทำนะห้องพระอยู่ข้างบนขึ้นไปมันร้อนนะ นึกออกไหมเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งนะทำตอนเช้าเนี่ยแปดเก้าโมงเปิดฟังไพ่รัตนะเปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกก็ทำไปเสร็จก็ค่อยๆขยับขยายมาทำความสะอาดบ้านคุณผู้ชมทำนะครับ การทำความสะอาดเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมมันจะเกิดพลังงานดีๆขึ้นในบ้านของคุณผู้ชมมันแปลกนะครับบางคนนะฮะคุยงานกับใครไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะได้โปรเจกต์นู้นเดี๋ยวจะได้โปรเจกต์นี้มาดูดวงกับผมผมบอกเฮ้ยทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดหิ้งพระได้ไพ่บ้านได้ไพ่หิ้งพระคุณผู้ชมเชื่อไหมเขาได้งานเลยนะ นึกออกไหมฮะเวลาติดต่อเจรจาประกวดประขันเขาได้ตลอดเลยนะและทีนี้เวลาเขามาดูดวงกับผมอีกรอบนึงเนี่ยเขาบอกอาจารย์เวลาผมเนี่ยนะจะไปดูงานจะไปคุยงานนะก่อนหน้านั้นนะผมทำความสะอาดหิ้งพระเลยผมเอาให้สะอาดเลยแล้ววันรุ่งขึ้นนะหรืออีกสองวันไปคุยงานไม่มีพลาดเลย คุณผู้ชมทำนะร้านค้าใดมีหิ้งพระบ้านใครมีหิ้งพระนะคุณผู้ชมบริษัทใครนะเงยหน้าดูหิ้งพระตัวเองหน่อย มองดูซะหน่อยคุณผู้ชมว่าถึงเวลาที่จะต้องทำความสะอาดแล้วหรือยังแล้วครั้งนี้ครับทำความสะอาดหิ้งพระคุณผู้ชมเชื่อผมเอาให้สะอาดไพ่รัตนะเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมใครเข้ามาดูเนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้นะมันเหมือนพลังของจักรวาลนะครับเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจอ่ะให้เรามาเจอกันและเขาเนี่ยกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทำตามนี้ แล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันจะบังเกิดไพ่ใบที่สองอุปกรณ์ทำความสะอาด คุณผู้ชมฟังให้ดีครั้งนี้ผมขออนุญาตนิดหนึ่งผมอยากให้ชาวราศีเมษนะครับเตรียมน้ำยาล้างจานสักถุงหนึ่งสกอตไบรท์สักอันหนึ่งนะฮะเอาไปถวายพระแล้วอธิษฐานให้ดีเชียว จงตั้งใจอธิษฐานให้ดีเลยนะคุณผู้ชมนะสิ่งใดนะครับที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าขอให้การถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดครั้งนี้จงชำระล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไปก่อนปีใหม่นี้เดือนธันวานี้หรือฟังคลิปนี้เสร็จคุณผู้ชมไปทำเหมือนที่ผมบอกมันไม่มีอะไรบังเอิญเลยบนโลกใบนี้เนี่ยวันที่เรามาเจอกันเนี่ยวันที่เรามาคุยกันวันนี้ นึกออกไหมฮะบางทีมันตีบตันบางทีมันมองไม่เห็นบางทีมันหายใจไม่ออกบางทีมันหากินไม่ได้วันนี้คุณผู้ชมเจอคลิปเนี้ย นึกออกไหมฮะวันนี้คุณผู้ชมเจอไพ่รัตนะคุณผู้ชมไปทำตามนี้แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะตอบข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมไพ่ใบสุดท้ายลอดโบสถ์ ก่อนปีใหม่นี้นะคุณผู้ชมนะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ล้างอาถรรพ์ ใครมีโอกาสนะครับได้ไปลอดโบสถ์ชาวราศีเมษอย่าได้พลาดครั้งนี้อย่าลอดสามรอบนะ ฟังให้ดีนะเฉพาะชาวราศีเมษนะครั้งนี้ลอดโบสถ์สักเก้ารอบแล้วในขณะที่ลอดโบสถ์เนี่ยทางวัดเนี่ยเขาจะเตรียมเอกสารไม่ว่าจะเป็นบทอิติปิโสหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลอดสามรอบจงตั้งใจไม่ต้องรีบเดินทำช้าๆวันนั้นเคลียร์ตัวเองเลยไม่ติดงานไม่ติดอะไรเคลียร์ตัวเองให้ดีเชียวแล้วไปลอดโบสถ์ซะเก้ารอบอะไรไม่ดีให้มันออกไปให้หมดเลยเพราะอะไรไพ่ทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดมาแล้วล้างมลทินนะฮะให้ออกไปให้หมดล้างอัปมงคลออกไปให้หมดพอเสร็จเรียบร้อยถวายพระนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วไปลอดโบสถ์สักนิดหนึ่งนะครับไล่เสนียดจันไรคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดทั้งหลายให้ออกจากคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมไปทำ จงทำให้ได้เพราะอะไรชาวราศีเมษกว่าจะได้เงินน่ะเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินนะราศีเมษอ่ะ คุณผู้ชมนึกออกไหม ราศีเมษเนี่ยเหมือนกันทุกคนเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินเหงื่อไม่ออกไม่ดัง นึกออกไหมฮะ ฉะนั้นครั้งนี้อะไรที่มันติดขัดเหมือนเราดูไพ่รัตนะ เรารู้เลยเฮ้ยไอ้นี่มันติดขัดเว้ยมันติดตรงนี้ติดตรงนั้น วันนี้ไพ่บอกคุณผู้ชมแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับ แชร์เข้าไปครับในทุกราศีในทุกกลุ่มเลย วันละแชร์ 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 วันละกลุ่ม วันละกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่ม คุณผู้ชมทำตามนี้เราบอกบุญเขา บอกเขา นึกออกไหมฮะ แล้วไม่เสียเงินด้วย บางทีนะครับ อะไรเนี่ยที่มันได้ยากๆอ่ะ หลังจากเนี้ยพอทำเสร็จอ่ะชาวราศีเมษมันอาจจะกลับเข้ามาหาราศีเมษได้แบบง่ายๆ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากให้ชาวราศีเมษที่เป็นที่รักของผมทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่า ราศีเมษให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนา และทำทานเพื่อละจากความตนี นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีเมษทุกท่านครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชม เหนือแรงปรารถนาใด ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนสมาชิกของคุณผู้ชม ให้เขารู้ว่าวันนี้คุณผู้ชมบอกวิธีทำบุญให้เขาแล้ว และความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษทุกท่านครับ